นะคะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนะจ๊ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์จ้ะ องค์นี้นะจ๊ะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือมีตัวทอด้านหน้า เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆนะคะ สภาพยังดูดีแบบนี้เลย นี่นะจ๊ะ สภาพยังดูดีแบบนี้เลยจ้ะ สภาพสวยนะคะ ยังดูดีแบบนี้ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่ง เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ สวยสภาพดีแบบนี้มีตัวทอด้านหน้า สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาท องค์ละสามร้อยบาทนะคะ สี่องค์หนึ่งพัน ค่าจัดส่งไม่มีนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่ง สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะจ๊ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงรมดำนะคะ <coughs> หลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากจ้ะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเหรียญยังดูดีนะคะ เจ้าของเดิมเขาเขาเก่าเก็บนะคะ เขาเรียกอะไรนะ เก็บดีนะคะ เก็บดี ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยจ้ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการที่สองนี้ สามร้อยบาท สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะจ๊ะ เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีก เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ รู้สึกว่าจะเหมือนเหมือนจะมียันอยู่ด้วยนะคะ ด้านหลังนะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ พิมพ์ครึ่งซีกเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สาม หลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีกนะคะ สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สาม รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะจ๊ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เอ่อ ขอโทษทีค่ะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ ไม่ทราบกุ องค์พระเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญหล่อนะคะ เป็นเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะจ๊ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าที่เหรียญนะคะ ยังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง มาพร้อมใส่ตลับมีห่วงนะคะ มาพร้อมตลับก็ไปพร้อมตลับเลยนะคะ น้องไม่แกะไม่แยกนะคะ มาพร้อมตลับก็ไปพร้อมตลับแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ มาพร้อมตลับนะ รายการที่สี่ สามร้อยบาท รายการที่สี่จ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ห้า เป็นเหรียญเนื้อชินหลวงปู่สุขนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินหลวงปู่สุขเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญเนื้อชินหลวงปู่สุขเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ เนื้อชินแห้งๆ รายการที่ห้า สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ รายการที่ห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อสีเงินเงินนะคะ เป็นเหรียญฉลุลาย เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้า เนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้ เป็นเหรียญฉลุลายนะคะ สภาพดี สภาพสวย ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หกค่ะ สามร้อยบาท รายการที่หกนะคะ สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้า เนื้อสีเงินเงินฉลุลาย สามร้อยบาท รายการที่หก รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อหนึบๆ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่เจ็ด สามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ สามร้อยบาท เนี่ยค่ะ สามร้อยบาท รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์พระนะคะ ตัวองค์พระสมเด็จนะ สภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยค่ะ มวลสารชัดเจนเนื้อหนึบๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆมวลสารชัดเจนมาพร้อมตลับสีทองสวยๆ ฝังเพชรด้านหน้าแบบนี้นะคะ ลงยาด้วย มาพร้อมตลับก็ไปพร้อมตลับแบบนี้เลย รายการที่แปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ มาพร้อมตลับก็ไปพร้อมตลับแบบนี้เลย สามร้อยบาทจ้ะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกดสั่นกระดิ่งทางช่องได้เลยนะคะ ที่ด้านมุมขวานะ เบ็ดจะเป็นรูปกระดิ่งนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดจ้ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่เก้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงใต้ฐาน สามร้อยบาทนะจ๊ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ นั่งซ้อนกันแบบนี้ค่ะ คาบกุคาบเก่าตามซอกจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆสภาพดี รายการที่เก้านี้ สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะ เอ๊ะ เป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ศุขนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นสีทองทองแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สภาพสวยนะคะ สภาพดีแบบนี้ สามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาทรายการนี้ สามร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะจ๊ะ สามร้อยบาท เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะ สามร้อยบาท เป็นสีทองทอง รายการที่สิบนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้เนื้อโลหะสีทองฉลุลายจ้ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองสีสวยฉลุลายมาแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองทองนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้จ้ะ ด้านหลังนะจ๊ะ เป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบสองจ้ะ ราคานี่ไม่บวกเพิ่มเลยนะคะ ค่าจัดส่งไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะพี่จ๋า องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันไม่บวกเพิ่มจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบสาม เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีเก่าๆนะคะ เนื้อดำๆ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกรุนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบสาม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทรายการที่สิบสามจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยจ้ะ เส้นเหรียญสีสวยนะคะเนี่ยนะ เห็นเส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เขียนปีสองห้าหนึ่งหนึ่งแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ เส้นเหรียญสวยๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการที่สิบสี่นี้ สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะเป็นพระกิ่ง พระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นเนื้อ เขาเรียกอะไรนะเนื้อทองเหลืองเหรอ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ๆดูกันเอาเองเลยดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะแล้วจัดกันเลยนะ นะคะ เป็นพระกิ่งเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพยังดูดีอยู่ นะจ๊ะรายการนี้ค่ะเป็นรายการที่สิบห้า พระกิ่งนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทนะจ๊ะสามร้อยบาทรายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะพี่ขา นะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกจ้ะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อผงเก่าๆหนึบๆมันๆสภาพ สภาพเก่าแบบนี้เลยเนื้อผงแห้งๆมวลสารชัดเจนนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เนื้อผงแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบหก พระเนื้อผงนะคะ แห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย สามร้อยบาทรายการที่สิบหก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะเหรียญหลวงพ่อจงเนื้อทองแดงรมดำเก่าสภาพใช้ เนี่ยนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงเก่าๆแบบนี้เลย สภาพใช้นะคะตัวเหรียญ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะเขียนปี เขียนปีสองสี่แปดห้านะคะรู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้น เนี่ยนะคะปีสองสี่แปดห้านะ เนื้อทองแดงรมดำมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงเนื้อทองแดงรมดำ พร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่สิบเจ็ดจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่อกะอาอันนี้อะไรเนี่ยเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสีเงินเงินจ้ะ นั่นนะจ๊ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อสีเงินเงินสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะตัวเหรียญนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้เขียนปี สองสี่หกเจ็ดนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเจ็ดเนื้อสีเงินเงินนะจ๊ะ มาพร้อมใส่ตลับสีเงินเนื้อโลหะแบบนี้พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยมาพร้อมตลับก็ไปพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาทจ้ะมาพร้อมตลับก็ไปพร้อมตลับนะจ๊ะสามร้อยบาท สามร้อยบาทจ้ะรายการนี้ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานยันชัดเจนเลยจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะตรงใต้ฐานนะจ๊ะมีรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย สามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณมาแบบนี้เลยสภาพ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะจ๊ะ ด้านหลังเขียนปีสองสี่เจ็ดแปดจ้ะ ด้านหลังเหรียญนะจ๊ะเขียนปีสองสี่เจ็ดแปดสวยๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะจ๊ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทจ้ะรายการที่ยี่สิบ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะเป็นเหรียญจอบเก่าๆโบราณสภาพดีแบบนี้ สามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อโลหะมีน้ำหนัก สภาพเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังเขียนปีสองสี่แปดสองดอกจันยันสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมตลับสีทองนะคะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะสามร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเนื้อสีเงินเงินมีโค้ดด้านหน้า นี่นะจ๊ะเหรียญหลวงปู่ทิมจะเป็นรุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เนื้อสีเงินเงินมีโค้ดด้านหน้านะจ๊ะสวยเดิมสภาพดีเส้นเหรียญสวยๆนะจ๊ะ องค์พระนูนๆนะคะเห็นนิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก กันน้ำได้ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะกดสั่นกระดิ่งนะคะได้ที่ทางมุมขวาได้เลยนะคะกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาด นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองจ้ะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระพุทธชินราชไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลย รูปหล่อนะคะเป็นพระรูปหล่อพระพุทธชินราชไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสภาพใช้มาแบบนี้เลย ตรงใต้ฐานมีโค้ดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทจ้ะรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่ยี่สิบสามค่ะสวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ พระลีลาเนื้อสีทองทองนะคะ คาบกุคาบเก่าคาบแดงๆนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย ไม่แน่ใจเนื้อนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อสีทองทองแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อมีน้ำหนักจ้ะ มีน้ำหนัก สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่ยี่สิบสี่ เนี่ยนะจ๊ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อชินพิมพ์ฐานสูง องค์นี้เป็นเนื้อชินนะคะ พระพุทธชินราช เนื้อชินพิมพ์ฐานสูงนะคะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีนะคะ แห้งๆ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า สวยเดิมแบบนี้นะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้าจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระขุดสะ ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ น้องจำไม่ได้นะ ชื่อเจ้าของเขาบอกชื่อเหมือนกันนะคะ เป็นพระแบบนี้นะ เอาเป็นว่าน้องไม่รู้แล้วกันเนาะ น้องก็จำชื่อเขาไม่ได้นะ เป็นพระแบบนี้เลยค่ะ เนื้อผงนะคะ เป็นพระเนื้อผง เนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีเก่าๆนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ จำไม่ได้นะคะว่าเป็นพระชื่ออะไรนะ รู้แต่ว่าเป็นพระเนื้อผง หนึบๆเก่าๆมวลสารนะคะ จะเห็นมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย สภาพสวยนะคะ เก่าคลาสสิกนะคะ ใครชอบความคลาสสิกนี่คือใช่เลยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร เนื้อสีเงินนะจ๊ะ ปีสองสี่หกศูนย์ เหรียญหลวงพ่อโสธรเป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลยค่ะ ปีสองสี่หกศูนย์ สีสวยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมีห่วงกันน้ำได้แบบนี้ รายการที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะสามร้อยบาท สวยเดิมสภาพดีนะจ๊ะสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระอะไรนะ พระล่วงนะคะเป็นพระล่วงเนื้อสีทองทองแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเป็นองค์ใหญ่นะคะองค์ใหญ่ เป็นพระล่วงองค์ใหญ่ค่ะเนื้อสีทองทองแบบนี้เลยค่ะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะสีทองทองสีสวยสภาพดีแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ พระล่วงนะคะเนื้อสีทองทองแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะองค์ใหญ่นะคะสามร้อยบาท รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ สามร้อยบาทนะคะพระล่วงเนื้อโลหะสีทองนะคะสภาพสวย สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้